ป๊าดโธ่สบายปานคนเนาะคุณแม่นเจ้า
สบายปานหมาบ้านผมเรียก
จะเห็นอย่างคุณแมน
เอา เจ้าก็ได้ เอาคือเมื่อยแล้วซะ
ยังไม่ได้ตัดจะเมื่อยแล้ววะ
ปักตะไคร้เผื่อฝนไม่ตกไง
โอ้ย
ไม่ทันแล้วเนาะ
ไม่ทันแล้วจ้ะ
โลกหนึ่งแล้วใช่ไหม เมนูนี้ หากินไม่ง่ายเลยนะลูกสาวแม่ย้ายเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ ลูกสาวแม่ยายมีเซอร์ไพรส์ จะลงไปหาคุณแมนที่นา คุณแมนเพิ่นไปนอนนา ตั้งแต่เมื่อคืนจ้ะ ลูกสาวแม่ยายจะเอาเครื่องตัดหญ้าไปเซอร์ไพรส์เพิ่น แล้วก็ตะไคร้จะเอาไปปลูก ตะไคร้นี้เพิ่นเอามาตั้งแต่ยังไม่ได้ลาออกจากงานจ้ะ จนว่าจะเต็มถังล่ะ ขึ้น ลูกสาวแม่ยายก็จะไปเซอร์ไพรส์สองอย่างนี้ เพิ่นคิดว่าเพิ่นชิลแล้ว เพิ่นนอนอยู่ที่นาจ้ะ วันนี้เราก็พักการไปนอนเขา นอนเขาเดินป่าเนาะจ้ะ ไปกันจ้า ลงไปเซอร์ไพรส์คุณแมนที่เถียงนาจ้า เราก็ขนของลงก่อนเนาะจ้ะนี่ตะไคร้เราก็จะเอาไว้ตรงนี้ เพราะว่าเราจะปลูก บริเวณลำห้วยนี้จ้ะ ส่วนเครื่องตัดหญ้าลูกสาวแม่ยายจะ สะพายไปเซอร์ไพรส์คุณแมนที่เถียงนา เพื่อนคงจะหลับ นอนเปหลับฝันดีอยู่จ้ะตอนนี้เพราะว่าลมพัดวอยวอยแล้ว เดี๋ยวเราไปหาคุณแมนที่เถียงนากันเลยจ้า นี่เลยจ้ะหญ้าที่ลูกสาวแม่ยายจะให้คุณแมนตัด เพราะเวลาที่เดินมา มันบาดแข้งบาดขาจ้ะ นู่นทางโน้นคุณลุงเพิ่นก็ตัดไปให้วัว สงสัยตัดแล้วก็จะให้เพื่อนนี่แหละมากวาดเอา เพราะว่าลูกสาวแม่ยายไม่มีวัว มีก็ให้เพื่อนคุณแมนเลี้ยงให้อยู่ที่ต่างบ้านจะต่างอำเภอจ้ะ หลับอยู่บ่ลมพัดวอยๆแบบนี้ เดี๋ยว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 เจอลูกสาวแม่ยายเซอร์ไพรส์โหทางนู้นก็มืดแล้วจ้ะ ทางบ้านคุณอัน บ้านไผ่ล้อม พายุมาอีกแล้วพักแค่วันเดียว โธ่พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งว่าไงคุณแม่นสบายแท้เนาะเจ้า โธ่บ่เมื่อเฮือนเมื่อซ่านเนาะ
โอ้สบายแล้วเนาะ จะเอาข้าวเที่ยงมาส่งบ่
แม่นข่อยคิดฮอดเจ้าบ่เมื่อเฮือน
ถ่ายคลิปบ่ จะถ่ายคลิปอันนี้
ถ่ายจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คุณสุขคนครับ วันนี้พบกันยามเที่ยง กับบรรยากาศ ลมฟ้าลมฝนมาเต็มระบบครับวันนี้ ก็เป็นวันพักผ่อนของผมไงหลังจากเดินป่ามาสองสามวันแล้ว
ลูกสาวแม่ยายว่าโอ้คุณแมนหิวข้าวบ่เอาข้าวเอาน้ำลงมาส่งเพื่อนก่อนนะ
ปลาตัวจบแท้
ป้าสบายเนาะเจ้าผู้นอนเบิ่งข่าวเขียวเซ้ย
เมืองปลายเขา แมนชิวๆไปครับวันนี้ไม่ได้ไปเดินป่าแล้วถ้าไปเดินป่าเนี่ยเจอแน่นอนครับผู้ประสบภัยเต็มตัวเต็มระบบนี่
ฟ้าร้องแล้วเนาะคุณแมนเนาะ
ใช่แล้วจากเตางอยเลยนะที่เราว่าจะไปนอนน่ะดีที่ลงมาจากเขาก่อนก็เลยวันนี้ชิวๆไปเย็น
ป้า สบายสบายสบายปานคนเนาะคุณแม่นเจ้า
สบายปานหมาบ้านผมเรียก
อืมข่อยบ่ได้ว่าเด้อ
สาวอลิสไหนเมนูเที่ยงเรานะคุณเอาเมนูเที่ยงมาส่งฉันไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวฉันให้ดู
ไหน
เดี๋ยวคุณต้องทำงานให้ฉันก่อน
เอา
บ่เอาบ่เอวล่ะ
แลกกิน แลกกินข้าวเหรอ
ใช่
ไม่ทำนะวันหยุดผมนะวันนี้นะ
เขาไม่ได้กินข้าวฉันก็เอากลับเหมือนเดิม
เอาสาเหตุหยัง
นี่เด
ปาด
เครื่องตัดหญ้า
คือแล้วคือแล้วเจ้านะไปตัดเลยเจ้า
ข่อยคือบ่
เจ้าถือมาจะไปตัดเลย
ข่อยคือกว่าบ่
<laughs> คือกว่าผมชุดไม่ให้วันนี้นะ
โอ้
ชุดผมไม่ให้
ฉันแก้ให้ก็ได้
สรุปผมต้องตัดให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ตัดตัด
เอาตัดก็ตัด
ป้าป้าเดี๋ยวเมนูพิเศษเราจะเย็นก่อนให้คุณแมนไปตัดหญ้าให้เสร็จแล้วก็ค่อยมากิน เด็ดแน่นอน
จ้า
จ้า อะไร อ่ะก็
เฮ้ยเป็น
ดีกีตาร์
เรื่องกีตาร์ โอ้ยเอ็ดไปเลยพี่น้อง
ไม่ต้องซีเรียสค่ะ
ไปเลยไปตัด
จะเห็นอย่างคุณแมน
เอา เจ้าก็ได้ หายคนนี้ เปลี่ยนส่งเป็นส่งตัดหญ้าเนาะ เฮ้ยอายคนนี้เจ้าก็ได้ อ่ะ บ่ได้ติดโดนแล้วเครื่องตัดหญ้า สาธุ ขออย่าให้เครื่องตัดหญ้าติดเอ้าติดแล้วไม่พูดพัน บ่ใส่เนาะ
แค่นกมือ
นบมือนบมือซื่อๆก็ติดแล้ว เอ้าสาธุอย่าให้เครื่องตัดหญ้าติดเด้อผู้ขาขี้ข้านตัดหญ้า
คันเจ้าบ่ให้มันติดเจ้าก็บ่ได้กินข้าว
เอ้าคือว่าจังซั่น
ข้อยก็บ่ให้กินข้าวของเจ้าบ่ได้เวียกเด้
เอาสาธุให้ติดให้ติดซะ
ลองเบิ่งดู
บาทเดียว
<laughs> บาทเดียวพัง
เอา บ่คือหรอมาลูกสาวไม่ได้
ข้อยว่าเจ้าดึงขี้คร้านได้
หือ
เจ้าดึงแบบขี้คร้านได้เมื่อกี้
แม่นบ่
ดึงคือแบบ อะเลาะเปาะแปะนะ บ่เต็มใจอะนะ น่ะ น่ะ
มาซอยกันแหน่ มา เลงเรือเจ้า เอาเอา
เดี๋ยวข่อยติงไว้ให้
ติดไหมล่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
เออตำเออ
อันนี้ล่ะทำไหม
ไม่ไม่
โอ้
เออบีบลงหน่อยนึง อืมตำตำเบา
มันสิได้ตัดอยู่
ๆก็ออกหรือเปล่าวะเดี๋ยว
อันนี้ล่ะ
เออกำลงแล้วก็บีบคันเร่งนะอ่า สามสี่
คุณยังไม่ได้กระซากน้ำมันหรือเปล่า
เออ ทำไมคุณรู้อ่ะ โอ้ย เจ้าเรียนสร้างมาบ่
ข่อยจื้อได้
คือได้ เอาคือเมื่อยแล้วซะ
ยังไม่ได้ตัดก็เมื่อยแล้วบ่
เออ โอ้ย เอาติดแน่นอน
เอาลองมึงดูบัดนี้ คำ ข่อยเห็นแบบนี้มันปอกปอกปอกนะนะ
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้ มา
คือบ่น้อบ่แม่นตัดปลายเข่าทิ่มหมดบ่ ผู้ควันกุบพี่น้อง เฮ็ดคือคนขี้คร้านนี่แหละ น้ำมันขวดเดียวจะได้ถึงไหน จะสุดคันนาให้หรือเปล่าเนาะ ทางนี้เพื่อนก็จะตัดเอง ฝั่งของนาพี่สาว เพื่อนตัดแล้วมันเกิดใหม่แล้ว แต่ฝั่งทางนี้เพื่อนก็ไม่ได้ตัดให้เรา เราก็ตัดเองจ้ะ โอ้โห ดูข้าวเพื่อนจ้ะ เพื่อนดำทีหลัง ดำทีหลังของลูกสาวแม่ยายประมาณสองเดือน เขียวสวยมากเลยจ้ะ ของลูกสาวแม่ยายจะเป็นแบบนี้ หวาน หวานแล้วก็ตัดปลายข้าวเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ อันนี้ก็คือเพิ่งขึ้นใหม่ ตัดปลายข้าวนั้น แม่จ้างพี่ชายข้างบ้านตัด เพราะว่าคุณแมน กับลูกสาวแม่ยายมีแต่เดินทาง เพิ่นก็เลยจ้างให้พี่ ข้างบ้านมาตัดให้ ก็หมดเท่าไหร่เนาะประมาณ แปดร้อยเพิ่นเอาแปดร้อย ถ้าซื้อน้ำมันให้เพิ่นก็จะถูกลงกว่านี้ แต่ว่าอันนี้เพิ่นน้ำมันของเพิ่นเองจ้ะ เพิ่นก็เลยเอาแปดร้อยบาท เขียวเขียวข้าวพี่เพิ่น สวยตลอด นาข้างกัน ของเพิ่นมีนากี่ไร่ ประมาณสองไร่ของเพิ่น แถวเดียว เดี๋ยวน้ำมันก็หมดก็ได้หยุดแล้ว ข้าวสองฝั่ง เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากเลยจ้ะ ข้าวดำกับข้าวหวาน นี่จะเป็นข้าวดำมือ เขียวเขียวมากๆของพี่เพื่อนก็เหมือนของคุณลุง ฝั่งนู้น ที่ลูกสาวแม่ยายพาชมคลิปก่อนๆแต่ของลุงนะสวยจริงๆจ้ะ แต่ของพี่สาวเพื่อนก็เริ่มเขียวแล้ว ของลูกสาวแม่ยาย ประมาณนี้เพราะว่าหวานเอา หวานหรือว่า ตัวนี้จะเป็นหวาน ตัวนี้ก็คือจะเป็นหยอดใช้รถหยอด รถไถเดินตามหยอด เสื้อแดงๆมองเห็นแต่ไกลเลยจ้า โอ้ เพิ่นเอาเม็ดถั่วมา ปลูกตรงนี้ น่าจะได้กิน หรือว่าไม่ได้กินเนาะ ไม่ทำที่ให้เพื่อนไต่เลยปล่อยให้เพื่อนไปตาม พื้นดินเลยจ้ะ สีเขียวต่างกันเลย นาดำกับนาหวาน ใช่เสร็จแล้วจ้า น้ำมันหมดไหมน้อหรือว่าพอดี จะได้ไปตัดบริเวณรอบเถียงหรือเปล่า โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยไปกินข้าวเที่ยงเมื่อ
บ่ได้บ่ได้ยังบ่แล้ว
เอา
ลูกสาวแม่ยาย
แล้วแล้วเดี๋ยวตัดหญ้าแล้วแล้ว
แล้วแต่ตัดหญ้าแต่ยังอีกงานหนึ่ง
ฮะ
ยังอีกหนึ่งงาน
อะไร
ปลูกตะไคร้จ้ะ
เอานึกว่าลืมแล้ว
บ่ลืม
โอ
ลูกสาวแม่ยายจะให้คุณแมนดื่มน้ำแต่ยังไม่ให้กินข้าวโอเคไหม
้ น้ำเป็นฟองไหม
ไม่ไม่ไม่
อืม บรรยากาศได้น้ำเป็นฟองเนี่ย สักป่องสองป่องไหม
ไม่ได้ผสมมา
จะบอกว่าสันไลนะ
เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายเอาน้ำให้คุณแมนดื่มแล้วก็ ตัดอีกไหมหรือว่าเอาจะเอาไปตัดที่เถียงนา
เดี๋ยว
น้ำมันเหลือแค่นี้
น้ำมันหมด น้ำมันหมด
น่าจะที่เถียงนาได้นิดนึงหรือเปล่าคุณแมน
มันหกหมดเลยนี่ น่าจะได้อยู่
อ๋อ
ไปอาวุธพร้อม น้ำดื่ม
ดื่มน้ำก่อนค่ะคุณแมน
พร้อม
แล้วค่อยกินข้าว
ชื่นใจมาลูกสาวแม่ยายเอาแบบไหนเอาอีกแถวหนึ่งเหรอ
โอ้โหลมมาแล้วจ้า นี่จ้าผลงานของลูกสาวแม่ยายกับคุณแมนปลูกไว้ครั้งก่อน แตกโกออกแล้วจ้านี่ อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะลูกสาวแม่ยายเนี่ย
ใช่เราธรรมชาติ
ผมจะใช้สูตรคุณนะ
โอ้คุณแมน
แบบนี้แล้วก็
ได้จะได้ลูกสาวแม่ยายไม่ได้ว่าอะไรจอกแล้วก็
โอเค
เสียบจอกเสียบก็ได้จ้ะ
ใช่
ไม่ได้ยาก
เอาสองต้นนะ มันจะไม่หมด
โอ้โห
ไม่ใช่อะไรหรอก
ถังจนแตกพี่น้องดูซีงกันน่ะ
นี่ เนี่ยมันจะได้ขายในถังนี้แหละนี่รากปุ่งแล้วครับนี่
โอ้โห
ที่จริงมันต้องตัดใบมันออกนะลูกสาวแม่ยาย
ตอนคุณแมนเอามาก็ตัดออกเรียบร้อยจ้ะแล้วก็มาอยู่ในถังนี้นั่นนานเกินไปก็เลย
ใช่ตัดแค่นี้
ออกยอดแทงยอดออกมา
แล้วผมจะเอาออกมาทำไมเนี่ย
เอามาสาธิต
อ่ะช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ก็สวยอยู่เนาะปล่อยตามธรรมชาตินี่จ้ะกำลังแตก ทีแรกปลูก อันละหัวใช่ไหมคุณแมนตอนแรกๆแล้วตอนนี้ออกประมาณสามสี่หน่อแล้วจ้ะ
ใช่แล้ว
ในหนึ่งหลุมโอ้โหคุณแมน เสียดายลูกสาวแม่ยายเสียดายจัง
ยอดนี่เหรอ
สับทำไมเอาไปแกงใส่หน่อไม้
หืม
แกงใส่จีร่อนะคุณแมน
หน่อไม้ก็ไม่ถูกกระบูน
อืม
นี่
โอเคค่ะให้คุณแมนเป็นคนขุดหลุมลูกสาวแม่ยายก็จะเป็นคน ปลูก
ปัก ปักตะไคร้เผื่อฝนไม่ตกไง
โอ้ย
ไม่ทันแล้วเนาะ
ไม่ทันแล้วจ้ะ <laughs> ชืบ
โลกหนึ่งแล้วใช่ไหม ปลูกแซมอีกไหมลูกสาวแม่ยายนี่ แซมตรงกลางได้ไหม
แล้วแต่คุณเลย
ฮะ
คุณขุดให้ตรงไหนฉันก็ปลูกตรงนั้น
แซมตรงกลางอีกเนาะ
มันไม่ถี่ขนาดนั้นหรอกเนาะ
เออมันก็เป็นพุ่ม
มันไม่กอใหญ่ขนาดนั้นเนาะ
ลองดูเนาะ ประหยัดพื้นที่
ปลูกไปนาป้าเลยก็ได้เรียงไปเลย
เหรอ งั้นก็เอาต้นเดียวสะ
ต้นเดียวเหรอ
เอาต้นเดียวก็ได้ เหลือก็ไปนาป้าเนาะ มันจะได้ขายไหมปีนี้นะ
ไม่ขายหรอก เธอรู้ไหม แป๊บเดียว
ฮะ
เดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวแล้วเขาก็มาขุดอีก
มันจะได้เก็บผลผลิตไหมล่ะ หญ้าก็เกิดแล้วครับ สว่างตรงนี้เลยลูกสาวแม่ยาย ปลูกใส่เลย
โอเค
โตก็โตไม่โตก็ตุย
มันโตอยู่แล้วแหละมันเป็นพืชที่ติดง่ายอยู่
เท่านั้นตัว
กลัวแต่น้ำนี่แหละไหลเซาะนะ
ยึดหน้าดินไว้
ของเพื่อนแถวนู้นเพื่อนปลูกหญ้าเนาะ
อ่ะตัวนี้ทิ้งเหรอ
ไม่ได้ทิ้งนะ
ปลูกหญ้าให้วัวไงเราไม่มีวัว ปลูกตะไคร้ให้คนนี่แหละ
ให้ พี่น้องมาเอาไปกิน
ใครจะเอาก็ใครจะกินก็มัน โลกเอาเลยครับไม่ได้หวง เหลือกินก็ขายเท่านั้นตัว ชีวิตคนเฮา ความสุข
แต่ยกเว้นคนที่ไม่ได้ปลูกห้ามมาเอาไปขายนะ <laughs> ให้เอาไปกินนะ
เร็ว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  นี่คือคำสั่ง
สองนะ ลูกสาวแม่ยายเอาสองนะ
เออเอาสองนี่เครือนี่เยอะมากเลยลูกสาวแม่ยายนี่
คืออะไรล่ะ
นี่ไม่รู้ อีกหน่อยก็ได้
เถาวัลย์ เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
เดี๋ยวว่างก่อนเนาะเราค่อยมาเสียญาติตัวนี้เนาะ แต่มันจะว่างให้ไหมล่ะ
มันไม่ว่างหรอกมันหาแต่ทางไป
อ่ะวันนี้ลูกสาวแม่ยายปักตะไคร้ ฝนไม่ตกแน่นอนผมว่า หรือว่าจะพายุแรงกว่าเก่าเหรอ
ไม่ใช่ อย่าพูด ยิ่งอ่อนล้าอ่อนแรงอยู่ อันนี้คือฝีมือของลูกสาวแม่ยายทั้งหมด
เหรอแต่ผมขุดนะ
ใช่ แต่ลูกสาวแม่ยายปลูก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเร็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 ว เร่ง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  นี่คือคำสั่ง นี่สองหลุมสุดท้ายใช่ไหม
ไหน บ่เห็นหลุมแล้วตาลายแล้ว อีกหลุมหนึ่งจ้าก็เสร็จเรียบร้อยเลย นี่
เสร็จเรียบร้อยครับปลูกตะไคร้ เหลือแค่มาถอนหญ้าเนาะลูกสาวแม่ยาย
ใช่จ้า
นี่ หญ้ามันเป็นเครือครับเนี่ยเป็นเถาวัลย์อันนี้เนาะ สามแถว เอ้าผักบุ้งใครนี่
ของลูกสาวแม่ยายนี่แหละ
เอาไปทำเมนูเด็ดเหรอ
ไม่ คุณนั่นแหละสับมันนะ
เสียดายเหรอ
บักจกสับ ลูกสาวแม่ยายเสียดายก็เอากลับบ้าน ไว้ไป ต้มมาม่า
ไป เที่ยงแล้ว พอดี ไปจัดเมนูเด็ด อยากเบิ่งอยู่
มันสีเด็ดจำใดบ่
เด็ดซ้ำใด เออไป กลับเถียงนากันครับผม
มาจ้าถึงเวลาที่คุณแมนรอคอยลูกสาวแม่ยายก็จะทำน้ำจิ้มจิ้มกับเมนูเด็ด
ว้าว
ไม่วงไม่
เหมือนจะเด็ดแน่นอนนะ ซอยจุ หรือว่า
รอดูเลย
ย่างเสือร้องไห้เหรอ
รอลุ้นเลย
หรือว่าเป็นสเต็กว่าสเต็กกินกับเจียวไม่ได้
ได้ไงเราอยากกินแบบบ้านๆ
ลมมาแล้วลูกสาวยาย เย็นห่วยๆแล้ว
ครั้งนี้ ครั้งนี้เราน่าจะไม่รอดนะคุณแมน
ไม่เป็นไร
ถ้ามาทางโพนยางคำนะ
เหรอ
ใช่จ้ะ
ลูกสาวเราเหรอ
ยังไม่ถึงเวลา
เอา ใส่ปลาแดกน้ำบ่
ใส่แหละเนาะ สเต็กเพราะว่า รสปลาเด็กไง
สิถาเบิ้งครับ สิถาเบิ้ง เด็ดซ้ำใด
ใส่มะนาวลงไปด้วยนิดนึง ลูกสาวแม่ยายเจะก่อน
อะไรคือเจ๊ <laughs> เจ๊
<laughs>
ขาดอะไร ขาดความอร่อย
น่าจะใช่นะคุณแมน
แม่นบอ แป้งนัวแป้งนัว
อีกนิดนึงเนาะนิดนึงปลาแดกอีกบ่แดกก็ได้ คนอีสานเนาะเน้นปลาแดก
พูดให้มันสุภาพหน่อย
ปลาร้า
อืม
เสร็จเรียบร้อยจ้า เจ้ารับตานะ
เราตายให้ยัง
คอยสิเอามาเซอร์ไพรส์ไง เจ้ารับตาไว้เด้อ
นึกว่าสิเอาเจียวใส่
<laughs>
มานั่งถามเมนูเด็ดลูกสาวแม่ยายครับ เร็วๆเร็วๆหิวแล้วหิวแล้ว มันจะสมราคาตัดหญ้ากับปลูกตะไคร้ให้ไหมเนี่ยฝนมาแล้วลูกสาวแม่ยายเร็วๆหน่อย
ใจเย็นค่ะใจเย็น
ช่วงเช้าก็บรรยากาศดีๆแต่ช่วงนี้ไม่แน่ครับ อาจเป็นผู้ประสบภัยในทุ่งนาก็ได้
เทนเทนเทนมาแล้วจ้าคุณแมนเมนูเด็ด
ไหน
นี่
โอ้ก็เด็ดจริงๆนะครับเนี่ย เมนูนี้หากินไม่ง่ายเลยนะลูกสาวแม่ยายเนี่ย
เห็ดผึ้ง
เด็ดอยู่เด็ดอยู่เห็ดผึ้งขมเฮ้ยเห็ดผึ้งใบตอง มันออกรสขมนิดนึง
ใช่จ้ะ
ไม่น่าแต่เธอบอกว่ากินกับเอ่อเมนูนี้มันจะออกขมๆ
ใช่
เนาะมาครับพี่น้อง กินข้าวบ้านน้ำกันครับผมวันนี้เป็นเมนูเด็ดของลูกสาวแม่ยายเห็ดผึ้งใบตองจ้ำแจ่วหัวโปก หรือว่าแจ่วเฮือนงานแซ่บๆน้องกันครับพี่น้อง
นึ่งเลยจ้ะ
หนึ่งเอาบ่
นึ่งเห็ดผึ้งจ้ำแจ่ววันนี้กินง่ายๆกับบ่ง่ายเนาะคุณแม่นไปหา
อืม อืมนั่น
เป็นไงคะอร่อยไหม
แซ่บ
บ่อร่อยเนาะแต่ว่าแซ่บ
นอกจากแกงแล้วก็ก้อยนึ่งจ้ำแจ่วก็อร่อยเหมือนกันครับผมสุดยอดฝนก็ตกแล้วเนี่ยอ๋อ
ผู้ประสบภัยอีกแล้ว เห็นไหมฉันบอกแล้วถ้ามาทางโพนยางคำนะ
ตกแน่นอนเหรอ
ถึงเรา เมื่อกี้นี่บ่ฮอดถ้าไปทางบ้านคุณอันนะอ้อมไปปูน
มีเห็ดโคนด้วยเหรอ
มีจ้ะมี
ฝนก็น่าจะมาเร็วๆกว่านี้หน่อยเนาะ ตอนที่ยังไม่ตัดหญ้า
นี่
แผนแผน
อันนี้น่ะก็คือ ตก ใส่ตะไคร้ลูกสาวแม่ยายปลูกได้
เหรอ
ทันบอ
ของใครเนี่ย
ของ คุณลุง
นะ หวานเนาะ
ลุงสอน
อ๋อ
อืม
เอาทำปุ๋ย มาแล้ว นึกว่าจะรอด
ของแม่ย่าปลูกหรือพ่อตาปลูก
แม่ย่าปลูก แม่ปลูก เอาพันธุ์มันมาจากเชียงใหม่
คือปลูกกลางเฮือนแท้
ไม่รู้
เอาจะว่าบ่แม่นอะไรได้
อ่า
กลางเดินเลยไหม
แต่ก่อนมันเป็นสวน เมื่อก่อนเขาก็ทำสวนอย่างนั้นแหละ มันไม่มีทางเข้าเลย
บ้านคุณนะ
อือฮึ มาแล้ว ย้ายไหม มีแต่ดอกมันบานให้ลูกสาวแม่ยาย
ก็เหมือนหน้าฉันนี่แหละ ทั้งบานทั้งเหลี่ยม บ่มีอันว่าวเลย โอเคอยู่นะ
หืม
ไม่ลมนะ เอาเอา
แรงแล้ว
โอ้แล่นกาย แบบนี้เนาะฝนตกแล่นกาย
นั่นนี่ก็ นั่นนี่ก็มี
<laughs> โอ้ย ทั้งผุ่นผันแห้งทั้งผีผันบ่มี
อืม
เอา
โอ้ เอา บริเวณนี้ไม่มีฝนเลยนะ
โอ้ย
แนวนี้ก็มี หลังจากที่เฮากินข้าวบ่ายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขามาลี้ฝนอยู่เถียงนาครับ อยู่หม่องพุ่น ฝนสาดเข้าแหม หม่องนี้ก็สาดคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด เขาฮ้องหยังลูกสาวแม่ยาย
กันสาด
กันสาดออกไป เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าสิมีประมาณนี้ครับผม คลิปปลูกตะไคร้ ตัดหญ้ารอบเถียงนา เรียบร้อยแล้ว ในวันหยุดของบ่าวแมนครับ บ่น่าเลย อุตส่าห์ หนีลงมานอนอยู่เถียงนาก็มาม่มเฮ็ดเวียกครับพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เอาก่อนบ่
เอาเลยไหม จัดไปหนึ่งกอนจ้ะ
พี่น้องเอ๋ย หมดเวลาแล้วสิลาไหลดอกลาลอง บ่อยากไกลจากหน้าเวลาก็มาไล่ บ่อยากไกลดอกพี่น้องเวลานั้นก็ด่วนมา เอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สุขสบายดีสู่ขูสุคนครับพี่น้อง สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ไปเมื่อซาน บ้านซอง